Hi guys, today I'm going to Las Vegas for my grocery shopping. You guys want to check it out with me? Let's go! ปะเดี๋ยววันนี้เมย์จะพาไป shopping ซื้อของกินกันในลาสเวกัสนะคะ ไปดูบรรยากาศในเวกัสกันค่ะ ไปกันเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube Fit Mom Thai Routine หรือว่า Facebook Page Instagram Fit Mom Thai Routine ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ Sam's Club มันก็คล้ายๆกับแมคโครบ้านเราอะค่ะ ก็มีบัตรเข้าบัตรตรวจบัตรออก ซื้อกับข้าว ต่างๆ นานาอาหารผลไม้ มะม่วง สับปะรด มะม่วงที่นี่ก็จะมีสองแบบนะคะ มีลักษณะนี้ลูกเล็กเหลือง แล้วก็อีกลูกใหญ่ค่ะ นี่เราจะชอบกินลูกนี้ ลูกใหญ่อร่อยดี ชอบมากเลยค่ะลูกนี้ มีมีสองพันนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตแม่บ้าน ซื้อกับข้าวซื้อของเข้าบ้าน ทำกับข้าวออกกำลังกาย <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ ไปร้านอาหารเขาเรียนกันค่ะ
Well, yeah, we were thinking about going to Wings though.
Huh?
Wings.
Where?
Wings.
Oh, wings. I don't know. I was craving wings too. We're just gonna order some on the way home.
From where?
<laughs> Wingstop.
Wingstop.
<laughs> So there's just a malansa. No, no, no.
This?
Yeah, na kinain niya doon. Yeah. Try these too.
ต่อด้วยไอศครีมนะคะ <laughs> ใหญ่มาก กินอย่างหมูอู้หูเอวยืบสอง ทำยังไงถึงไม่อ้วน อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ